หนุ่มกรรชัย เปิดใจ เล่านาทีหัวใจผิดปกติ พูดไม่ไหวกลางรายการสด เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆทั่วประเทศตกใจและเป็นห่วงอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มกรรชัย ที่ได้มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะเกิดอาการเหนื่อยระหว่างจัดรายการสด ก่อนจะพูดออกมาด้วยตัวเองว่าผมหัวใจเต้นผิดจังหวะจริงๆ ผมมีความรู้สึกเหมือนผมพูดออกไปแล้วผมเหนื่อย โดยล่าสุดวันนี้หนุ่มกรรชัยได้ออกมาเปิดใจถึงอาการป่วยที่เกิดขึ้น โดยระบุว่ารู้สึกว่ามีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็นของเมื่อวาน แต่ก็ยังไปจัดรายการสดช่วงประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกา ระหว่างจัดรายการก็มีอาการหัวใจเต้นผิดปกติ โดยเต้นเร็วมากจนตนเองไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกมาได้ เพราะรู้สึกเลยว่าเสียงจะสั่นและมีอาการเหนื่อย ซึ่งขณะนั้นไม่ต้องการให้ผู้ชมรู้จึงเขียนกระดาษไปบอกมดดำว่ารู้สึกไม่สบายในระหว่างการจัดรายการก็ได้มีการสอบถามถึงเรื่องเหตุการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ซึ่งตนเองพูดออกมาไม่ไหว และไม่ต้องการให้เกิดเดดแอร์ จึงจำเป็นต้องบอกผู้ชมออกไปว่ามีอาการผิดปกติเกิดขึ้น และเมื่อจบรายการจึงรีบไปโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์ และรับการรักษาพร้อมรอดูอาการ โดยหมอได้จ่ายยา และเมื่อเห็นว่าปลอดภัยจึงอนุญาตให้กลับบ้านทั้งนี้สำหรับอาการของหนุ่มกรรชัย หมออธิบายว่าเป็นอาการหัวใจถูกกระตุ้นจนเต้นเร็วผิดปกติ เนื่องจากไฟฟ้าในหัวใจทำงานมากเกินไป ซึ่งตอบไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร ทั้งนี้ทางด้านหนุ่มกรรชัยได้ขอบคุณแฟนๆที่แสดงความห่วงใยในช่องทางต่างๆอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ